สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจ๊ะจ๋ากินแซ่บนะคะ วันนี้สาวจ๋าจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูแซ่บๆทานกันค่ะ เมนูผัดผงกะหรี่ปลาหมึกนะคะ มารับชมขั้นตอนการทำเลยค่ะเพื่อนๆแซ่บๆยั่วๆไปพร้อมกันเลยจ้า เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำน้ำซอสของผัดผงกะหรี่กันนะคะ ที่เห็นอยู่ในถ้วยนี่ก็จะเป็นนมจืดนะคะเพื่อนๆสาวจ๋าเทใส่ไว้แล้วค่ะ แล้วก็จะตามด้วยผงกะหรี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สาวจ๋าใช้เป็นซองละห้าบาทนะคะ ใส่หมดซองเลยนะคะ ค่ะ ตามด้วยพริกเผานะคะเพื่อนๆ นี่จ้า ใส่ช้อนครึ่งนะคะ ตามด้วยไข่ไก่สองฟองนะคะ แล้วก็จะใส่ซอสหอยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลจ้า แล้วตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีเลยค่ะ พริกเผาเขาจะไม่ค่อยแตกตัวเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปผัดในกระทะ เขาก็จะละลายเหมือนเดิมจ้า โอเคค่ะ ได้ลักษณะนี้เราก็ไปตั้งกระทะกันเลยจ้า ตั้งกระทะน้ำมันก็ร้อนแล้วนะคะ เรามาทำขั้นตอนแรกกันเลยจ้า ใส่กระเทียมสับลงไปเลยนะคะ ผัดให้กระเทียมเหลืองเลยจ้า ตามด้วยปลาหมึกเลยนะคะ ตามด้วยน้ำซอสที่เราทำไว้เลยจ้า ตามด้วยหอมใหญ่ที่หั่นไว้นะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยจ้า ผัดไปจนกว่าปลาหมึกกับหอมใหญ่จะสุกนะคะ อื้อหือกลิ่นหอมมากๆเลยจ้า ข้นๆเลยจ้ะ หอมมากๆเลยจ้า เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะคะ ชิมรสชาตินะคะ อือหือ อร่อยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ แต่ว่าสาวจ๋าจะเติมเค็มอีกเล็กน้อยนะคะ โดยการเหยาะซอสฝาเขียวลงไปจ้า โอเคจ้า เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราจะมาใส่ต้นหอมกับขึ้นช่ายนะคะ อื้อหือ น่ากินมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่ต้นหอมที่หั่นไว้นะคะ ขึ้นช่ายไม่สวยนะคะ สาวจ๋าก็เลยใส่แต่ต้นหอมจ้า แล้วก็ทำการปิดเตาได้เลยจ้า ต้นหอมเขาจะสุกง่ายนะคะ สาวจ๋าจะปิดเตาแล้วก็ทำการผัดค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กลิ่นนี่หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เตะจมูกมากๆเลยค่ะ ผัดผงกะหรี่นะคะ ใส่ปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆเลยจ้ะ อืมจ้า ข้นๆเลยค่ะ ฉ่ำๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานกันเลยนะคะเพื่อนๆ ว้าว สีสัน ฉ่ำๆข้นๆกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ฝีมือสาวจ๋าน่าทานไหมคะ กลิ่นนี่หอมเตะจมูกมากๆเลยจ้า ข้นๆยั่วๆเลยค่ะเพื่อนๆ ฉ่ำๆเลยจ้า เมนูเจริญอาหารอีกแล้วนะคะ ไปค่ะ เราไปตักใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มาทานข้าวกับสาวจ๋านะคะ วันนี้ได้เมนูเจริญอาหารอีกแล้วค่ะ ปลาหมึกผัดผงกะหรี่แซ่บๆยั่วๆเลยนะคะ กลิ่นนี่หอมเตะจมูกมากๆเลยจ้า ค่ะสำหรับวันนี้สาวจ๋าต้องขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ